ตอนที่355เส้นทางสู่ราชาเพลง ถูกต้องเพลง 10 ปี เป็นที่รู้กันว่าเพลงนี้ยังมีเวอร์ชั่นภาษากวางตุ้งซึ่งใช้ชื่อว่าวันนี้ปีหน้า และเฉินอี้ซินกลายเป็นที่โด่งดังในฮ่องกงได้ก็เพราะเพลงวันนี้ปีหน้า ทว่าในตอนนี้ชื่อเสียงของเฉินอี้ซินยังคงจำกัดอยู่ในพื้นที่เล็กๆอย่างฮ่องกงไม่ได้โด่งดังมากนักในแดนมังกร จนกระทั่งในสักเดือนหนึ่งของปี 2003 บริษัทต้นสังกัดของเฉินอี้ซินอย่างอิงหวงตัดสินใจให้เฉินอี้ซินร้องเพลงนี้เวอร์ชั่นภาษาจีนกลางในชื่อเพลงว่า 10 ปี แรกเริ่มเดิมทีเฉินอี้ซินปฏิเสธ เขารู้สึกว่าตนร้องเพลงวันนี้ปีหน้าเวอร์ชั่นภาษากวางตุ้งมาไม่รู้กี่พันรอบ แต่ผู้บริหารของอิงหวงต้องการให้เขาร้องเป็นภาษาจีนกลาง สำหรับเขาแล้วการทำแบบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนนำสินค้ามือสองมาขาย ทว่าทางอิงหวงยังคงไม่ยอมแพ้ยังเสนอเค้กชิ้นใหญ่ให้กับเฉินอี้ซินวาดภาพอนาคตอันยั่วยวนใจหลังจากเฉินอี้ซินร้องเพลงนี้ พร้อมทั้งบอกว่าเฉินอี้ซินต้องร้องเพลงนี้ เมื่อร้องแล้วว่าจะต้องขยายฐานผู้ฟังในจีนแผ่นดินใหญ่ได้อย่างแน่นอน เฉินอี้ซินทนต่อความรบเร้าไม่ไหวจึงตอบตกลงขับร้องเพลงนี้ ส่วนผลที่เกิดขึ้นทุกคนต่างก็รู้แล้ว เมื่อเพลงนี้ปล่อยออกไปเฉินอี้ซินก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในแดนมังกร หลังจากนั้นเพลง10 ปีนี้ก็มาคู่กับเฉินอี้ซินราวกับเป็นฝาแฝดตัวติดกัน ตราบใดที่มีคอนเสิร์ตของเฉินอี้ซินย่อมต้องมีเพลง10 ปี และเมื่อใดที่มีทำนองเพลง10 ปีดังขึ้น กำแพงความรู้สึกในส่วนลึกของจิตใจผู้ฟังก็พลันแตกละเอียดในทันที เรื่องราวของความรู้สึกนับไม่ถ้วนค่อยๆไหลรินไปตามดนตรีทำให้ผู้ฟังเคลิ้มตามไป กล่าวได้ว่าเพลง10 ปีเป็นหนึ่งในเพลงเศร้าสุดคลาสสิกของฮ่องกง เพลงที่ผู้คนนับไม่ถ้วนต้องร้องในห้องคาราโอเกะ10 ปีเป็นเพลงที่ขาดไม่ได้ เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลือกที่ได้รับความนิยมของผู้เข้าประกวดความสามารถ แต่ยังเป็นเสียงสะท้อนในโลกแห่งอารมณ์ของคนวัยกลางคนหรือคนหนุ่มสาวอีกด้วย ในแง่ของทำนองเพลง10 ปีนั้นไม่ได้ปลุกเร้าอารมณ์ ต่างกับเพลงตะวันฉายที่ท่วงทำนองดังกระหึ่มกระตุ้นผู้ฟังทั้งฮอลล์ แต่เพลง10 ปีเป็นความเศร้าโศกที่นิ่งสงบ ซึ่งแสดงถึงความสับสนวุ่นวายและความขมขื่นที่ไม่มีสิ้นสุดของจิตใจ สไตล์ของทั้งสองเพลงแตกต่างกันแต่กลับเป็นบทเพลงคลาสสิกเหมือนกัน เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ของซุนเย่าหัวแล้ว หลินเยวียนรู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะสมจริงๆ ก็เป็นเพลงที่โด่งดังในรุ่นที่ซุนเย่าหัวยังต้องการความโด่งดังเหมือนกัน โชคดีที่ซุนเย่าหัวเคยร้องเพลงกุหลาบแดงมาก่อน เพลงนั้นก็เป็นบทเพลงคลาสสิกของเฉินอี้ซินเช่นกัน ด้วยสไตล์การตีความเพลงที่คล้ายกัน ซุนเย่าหัวนับว่าคุ้นเคยและสามารถรับมือได้ ส่วนเจียงขุย หลินเยวียนกำลังใคร่ครวญว่าจะมอบเพลงร้อนรนให้กับเจียงขุยดีไหม เพลงร้อนรนนี้หลินเยวียนเปิดได้จากกล่องสมบัติทองแดง ถึงอย่างไรก็เป็นบทเพลงเทวดา เรื่องคุณภาพของบทเพลงย่อมไม่มีปัญหา สำหรับแดนมังกรในโลกเดิม บทเพลงเทวดานั้นมีความหมายเชิงลบ ทว่าเพลงร้อนรนนี้ถึงแม้จะถูกเรียกว่าบทเพลงเทวดาแต่อันที่จริงทุกคนกำลังสัพยอกว่าเพลงนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ เพียงแต่การขับร้องบทเพลงนี้ยากเหลือเกิน ราชินีสวรรค์อย่างเฟยหว่องเคยพยายามร้องเพลงนี้สุดท้ายแล้วก็ยอมจำนนทั้งยังโพสต์เวยปัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย หลินเยวียนไม่มั่นใจว่าเจียงขุยจะร้องเพลงนี้ได้หรือไม่ ถ้าหากเจียงขุยสามารถรับมือได้เพลงนี้จะเป็นบทพิสูจน์ทักษะการร้องเพลงของเจียงขุยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นหลินเยวียนจึงคิดว่าประเดี๋ยวจะให้เจียงขุยลองร้องดู ถ้าหากเจียงขุยร้องไม่ไหวหลินเยวียนก็จะคิดวิธีและจัดหาเพลงอื่นมาให้เจียงขุย แผนกประพันธ์เพลงชั้น9บรรดานักประพันธ์เพลงกำลังทำงานจู่ๆก็มีเสียงดังมาจากปากประตู โครมผู้คนชะงักต่างคนต่างเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นซุนเย่าหัวลุกขึ้นมาจากพื้นอย่างกระอักกระอ่วนแซงปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าด้วยความสุขุม ขอโทษครับรบกวนทุกท่านแล้วทันทีที่ได้รับโทรศัพท์จากอูหยงเขาก็รีบมายังบริษัทรีบร้อนเสียจนเกือบฝ่าไฟแดง เมื่อมาถึงแผนกประพันธ์เพลงชั้น9ก็สะดุดล้มขมำเข้าอย่างแรงเพราะรีบเดินจนเกินไป อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ในขณะนี้อูหยงกำลังสนทนากับนักประพันธ์เพลงสักคนหนึ่งที่ระเบียงทางเดินเมื่อหันไปเห็นสภาพของซุนเย่าหัวก็คลึงขมับไม่ได้ หมอนี่มีดีอะไรให้ตัวแทนหลินเห็นความสำคัญถึงขนาดนั้นนะ ไม่ได้มีท่าทางของคนเป็นศิลปินเอาซะเลยเขาเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์นักตัวแทนหลินรอคุณอยู่ข้างใน ครับครับซุนเย่าหัวเค้นรอยยิ้มสาวเท้าไปยังประตูห้องทำงานของตัวแทนอย่างรวดเร็วกระแอมครั้งหนึ่งจัดแจงเสื้อผ้าก่อนจะเคาะประตู เชิญครับเสียงดังมาจากในห้องซุนเย่าหัวจึงผลักประตูเข้าไปและก่อนผลักประตูเข้าไปเขาก็ได้ยินเสียงเบาๆดังมาจากด้านหลังและนั่นทำให้ฝีเท้าของซุนเย่าหัวหนักอึ้งขึ้นมา สมาชิกแผนกประพันธ์เพลงชั้น9มองตามแผ่นหลังของซุนเย่าหัวพลางส่งเสียงหัวเราะ บริษัทมีนักร้องชายตั้งเยอะแยะทำไมตัวแทนหลินดันไปเลือกเป็นเขานะเพลงดังคนไม่ดังอ่ะเนอะเสียดายเพลงของตัวแทนหลินถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นร้องคงดังไปนานแล้ว อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่เสียงซุบซิบนินทาเหล่านี้ไม่ได้หลบซ่อนขณะที่พูดมีบางคนชำเลืองมองอูหยงเห็นได้ชัดว่าทุกคนรู้ว่าอูหยงไม่พอใจซุนเย่าหัว ทว่าสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็คือทันใดนั้นอูหยงก็คำรามเสียงต่ำเงียบเดี๋ยวนี้อูหยงสีหน้าจริงจังสายตากวาดไปยังทุกคนเอ่ยด้วยเสียงเย็นเยียบต่อไปถ้ามีใครกล้านินทาซุนเย่าหัวอีกก็ใส่หัวไปเลยผู้คนได้ยินดังนั้นก็ตกใจต่างคนต่างมองหน้ากันก่อนจะก้มหน้าหลบหลีกสายตาของอูหยงในใจรู้สึกตุ้มตุ้มต่อมต่อม เกิดอะไรขึ้นอูหยงไม่ชอบซุนเย่าหัวไม่ใช่หรือทำไมทุกคนบ่นถึงซุนเย่าหัวแล้วรองหัวหน้าจะต้องโกรธด้วย อูหยงเดินกลับห้องทำงานของตนไปอย่างเดือดดาลผู้ช่วยของอูหยงตามเข้าไปอย่างระแวดระวังเห็นได้ชัดว่าในใจก็มีความสงสัยเหมือนกันเอ่ยถามเสียงเบาหัวหน้าอูคุณไม่ชอบซุนเย่าหัวไม่ใช่เหรอครับผมจะชอบไหมไม่สำคัญที่สำคัญคือตัวแทนหลินชอบอูหยงว่าพลางเหลือบมองผู้ช่วยซุนเย่าหัวเป็นคนที่ตัวแทนหลินเลือกผมเองยังไม่กล้าพูดมากเลยถ้าหลุดออกไปข้างนอกเจ้าพวกนั้นเอาไปพูดพล่อยๆจะทำยังไง ผู้ช่วยอึ้งไปและในห้องทำงานซุนเย่าหัวกำลังหยิบของหลายอย่างออกมารุ่นน้องนาฬิกาข้อมือสีขาวเรือนนี้ให้น้องสาวสีแดงให้พี่สาวส่วนกำไลข้อมือนี่ฉันว่าเหมาะกับคุณนามากหลินเยวียนรู้สึกเกรงใจของพวกนี้แพงหรือเปล่าครับ ซุนเย่าหัวพูดกลั้วหัวเราะอย่างไม่ใส่ใจที่จริงสำหรับฉันแล้วเงินเป็นแค่ตัวเลขที่สำคัญคือคนที่บ้านนายชอบครั้งก่อนที่มากินข้าวที่ร้านหม้อไฟฉันบอกว่าน้องสาวไม่มีนาฬิกาข้อมือตอนสอบเลยไม่สะดวกฉันคิดว่านาฬิกาดิจิทัลเอาเข้าห้องสอบไม่ได้ ขอบคุณครับรุ่นพี่หลินเยวียนเอ่ยขอบคุณจากนั้นก็หยิบเพลง10 ปีและเพลง demo ซึ่งเตรียมไว้แล้วออกมา เพลงนี้ให้รุ่นพี่2-3 วันนี้ต้องทำความคุ้นเคยนะครับเราจะรีบปล่อยเพลงเดือนกันยาไม่ไหวมั้งรอยยิ้มของซุนเย่าหัวเจือนลงรุ่นน้องที่จริงนายไม่ต้องเอาเพลงมาให้ฉันทุกครั้งเพื่อดูแลฉันก็ได้นะในบริษัทมีคนที่เหมาะสมกว่าฉันอีกตั้งเยอะฉันไม่อยากทำให้เพลงดีๆของนายเสียเปล่า หลินเยวียนแปลกใจถ้าเป็นเมื่อก่อนรุ่นพี่ซุนเย่าหัวจะต้องรับไว้โดยไม่ลังเลจากนั้นก็รีบไปฝึกซ้อมด้วยความตื่นเต้น หลินเยวียนเชื่อว่าความตื่นเต้นแบบนั้นเสแสร้งกันไม่ได้หรอก รุ่นพี่ซุนเย่าหัวมีใจรักดนตรีจากใจจริงก็เหมือนกับตอนที่เส้นเสียงยังไม่พัง แต่มาวันนี้รุ่นพี่ซุนเย่าหัวกลับนึกสงสัยในตัวเอง ปัญหานี้หนักหนาทีเดียว แววตาของหลินเยวียนเองก็พลันหนักแน่นขึ้นมา พูดอย่างจริงจัง รุ่นพี่เป็นคนที่เหมาะกับเพลงนี้ที่สุดแล้วครับ รุ่นน้องที่จริงฉันในยังไงก็ได้ สีหน้าของซุนเย่าหัวแลดูซับซ้อน ฉันเพียงแต่ไม่อยากให้นายถูกคนนินทา พอฉันลากขามาที่ชั้น9ชั้นอื่นเขาก็เป็นนักร้องแนวหน้าได้อย่างน้อยหนึ่งคนแล้ว นายเอาโอกาสนี้ไปให้เจียงคุยเถอะฉันไม่อยากถ่วงเวลานายอีกแล้วเป็นคนก็ต้องรู้จักพอใช่ไหมล่ะ ถ้ายังคอยเกาะรุ่นน้องกินแบบนี้ต่อไป ฉันก็คงจะโลภมากเกินไปอีกอย่างฉันเองก็ไม่ได้เหมาะสมมาตั้งแต่แรก เพียงแต่ฉันไม่ยอมจำนนก็เท่านั้นเอง รุ่นพี่ หลินเยวียนเอ่ยปาก รุ่นพี่เชื่อผมไหม ซุนเย่าหัวพยักหน้า นับตั้งแต่ตอนนั้นที่หลินเยวียนยืนกรานให้ตนร้องเพลงกุหลาบแดง ซุนเย่าหัวก็ไม่สงสัยในตัวหลินเยวียนอีกต่อไป หลินเยวียนเอ่ย งั้นก็ร้องเพลงนี้ ซุนเย่าหัวเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงเบา ฉันจะร้อง หลินเยวียนผุดรอยยิ้มอันเป็นธรรมชาติ ในตอนนั้นเองจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากระบบ มอบหมายภารกิจใหม่แก่ host ชื่อภารกิจ เส้นทางสู่ราชาเพลง เป้าหมายภารกิจ ทำให้ซุนเย่าหัวเป็นราชาเพลงภายใน 4 ปี รางวัลภารกิจ กล่องสมบัติทอง หมายเหตุภารกิจ ยิ่งระดับความสำเร็จของภารกิจสูงขึ้นเท่าไหร่ รางวัลในกล่องสมบัติทองจะสูงขึ้นตาม หลินเยวียนตกตะลึง อันที่จริงเดิมทีเขาเองก็คิดจะช่วยให้รุ่นพี่ซุนเย่าหัวกลายเป็นราชาเพลง นึกไม่ถึงว่าจะได้รับภารกิจจากระบบมาฟรีๆ รุ่นพี่ซุนเย่าหัวสุดยอดไปเลย ตอนที่ 356 โอนถ่ายความรู้สึก 2 วันต่อมาวันที่ 25 สิงหาคมซุนเย่าหัวก็เข้าไปในสตูดิโอเพื่ออัดเพลง 10 ปี อย่างเป็นทางการ แน่นอนว่าใช้สตูดิโออัดเสียงของบริษัท สตาร์ไลท์เริ่มต้นจากการเป็นบริษัทเพลง ถึงแม้ปัจจุบันนี้จะผลิตภาพยนตร์ด้วย แต่อุปกรณ์ด้านดนตรีนับว่าอยู่ระดับ high-end คนนอกอาจรู้สึกว่าสตูดิโออัดเสียงทุกแห่งคล้ายกันหมด แต่ในความจริงแล้วมีความแตกต่างกันมาก ตัวอย่างเช่นการตั้งค่าความก้องของเสียงในห้อง การตั้งค่าฉนวนกันเสียงของห้อง รวมไปถึงการตั้งค่าการดูดซับเสียงของห้อง เป็นต้น ยิ่งเป็นสตูดิโอบันทึกเสียงที่ดีเท่าไหร่ ยิ่งใส่ใจกับรายละเอียดเหล่านี้มากขึ้น และแม้แต่ขนาดของห้องก็มีการวางแผนอย่างเคร่งครัด คนธรรมดาอย่างเราเปิดแอปพลิเคชันบันทึกเสียงเพื่ออัดเพลง และมักคิดว่าระดับของตนกับนักร้องนั้นต่างกันราวฟ้ากับดิน เมื่อเปิดแอปพลิเคชันจำพวก VSing ก็มักรู้สึกว่าพี่ชายพี่สาวในนั้นทั้งหน้าตาดี ทั้งร้องเพลงได้ดีมาก เรื่องนี้ไม่ได้เกินจริงเลย เพลงที่นักร้องปล่อยออกมานั้นล้วนมาจากสตูดิโออัดเสียง มีนักร้องในวงการบางคนโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนเสียงเพี้ยน เมื่อร้องสดแล้วว่าดีกว่าบรรดานักยึดไมโครโฟนในคาราโอเกะอยู่เพียงเล็กน้อย เมื่อใดก็ตามที่คนธรรมดาซึ่งร้องเพลงได้ดีเข้ามาในสตูดิโออัดเสียง หลังจากผ่านการปรับแต่งนิดหน่อยโดย sound engineer มืออาชีพ ก็ย่อมบังเกิดผลที่ดีได้ ถึงขั้นที่ไม่จำเป็นต้องปรับแต่งเสียง สตูดิโออัดเสียงเป็นสถานที่ซึ่งเปลี่ยนความเน่าเฟะให้กลายเป็นความมหัศจรรย์ แน่นอนประเด็นถกเถียงข้างบนคือนักร้องฝีมือปานกลาง นักร้องฝีมือดีเมื่อเทียบกับคนธรรมดาแล้วย่อมมีความแตกต่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นหรือคนนี้ทุกคนสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างอิสระ แต่ต่อให้สตูดิโออัดเสียงจะดีแค่ไหน หากฝีมือของนักร้องไม่มากพอก็ไม่มีทางถูกหลินเยวียนเลือก ซุนเย่าหัวได้รับความไว้วางใจจากหลินเยวียนมาโดยตลอด ก็เพราะซุนเย่าหัวมีความสามารถระดับมืออาชีพที่ผ่านเกณฑ์ ทว่าการอัดเสียงในวันนี้ทันทีที่ซุนเย่าหัวเปล่งเสียงก็ทำให้หลินเยวียนประหลาดใจ หากไม่หวาดกลัวที่จะเอ่ยสองคำนั้นฉันคงไม่รู้ว่าฉันก็เสียใจจะให้พูดอย่างไรสุดท้ายก็แยกจากกัน ลมหายใจน้ำเสียงอารมณ์และความรู้สึกล้วนเป็นเกณฑ์ในการประเมินทักษะการร้องเพลง หากมีการให้คะแนนทักษะการร้องเพลงคะแนนเต็ม100คะแนนหลินเยวียนจะให้ซุนเย่าหัวเมื่อก่อนสัก75คะแนน เมื่อเทียบกันแล้วเจียงขุยต้องได้อย่างน้อย80คะแนน ทว่าทักษะการร้องเพลงที่ซุนเย่าหัวแสดงออกมาในวันนี้กลับแตะถึงเกินกว่า80คะแนน มีการพัฒนาแล้วหลินเยวียนมั่นใจเต็มร้อยว่าในช่วงเวลานานที่พวกเขาไม่ได้ร่วมงานกันซุนเย่าหัวจะต้องซุ่มฝึกซ้อมอย่างหนักไม่เช่นนั้นซุนเย่าหัวคงไม่มีทางพัฒนาไปมากถึงขนาดนี้ หากไม่ทุ่มเทย่อมไม่มีการพัฒนาได้มากเช่นนี้หรอก เท่าหากทุกคนปราศจากแนวคิดอันจำเพาะเจาะจงเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะการร้องเพลงก็สามารถไปฟังระดับของจางเจียหลังจากที่เพิ่งเดบิวต์ได้ไม่นานแล้วเปรียบเทียบกับฝีมือการร้องสดในช่วงหลัง หลังจากอัดเพลงอยู่หลายครั้งรู้สึกว่าค่อนข้างราบรื่นทีเดียว Sound Engineer กล่าวเพลงนี้ไม่ต้องใช้ช่องเสียงกับเทคนิคการร้องที่สูงประโยคที่ว่าทำไมตอนจากกันเราถึงไม่คำว่าจากกันสองคำนี้เป็นขั้นคู่6 major ต้องเปลี่ยน resonance เมื่อกี้ที่คุณยังทำเรียบเกินไปซุนเย่าหัวพยักหน้าจุดที่ยากของเพลงนี้คือความรู้สึกการจัดการรายละเอียดรวมไปถึงการควบคุมการเปลี่ยนอารมณ์โดยทั่วไปแล้วใช้เวลาฝึก 2-3 วันก็เชี่ยวชาญ เขามองไปทางหลินเยวียนรุ่นน้องมีความเห็นอะไรไหม โดยปกติแล้วหลินเยวียนชอบเสนอความคิดเห็นแต่ในวันนี้หลินเยวียนคล้ายกับว่าจะไม่ได้เอ่ยขัดการร้องของตนเลยหลินเยวียนครุ่นคิดความจริงใจเรื่องทางเทคนิคนั้นมีเจ้าหน้าที่ในสตูดิโออัดเสียงคอยเตือนตัวซุนเย่าหัวเองเป็นมืออาชีพมากพอแต่ของอย่างความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่นักร้องต้องเข้าใจด้วยตนเอง ความจริงใจซุนเย่าหัวชะงักไปเล็กน้อยหลังจากเงียบไปก็พยักหน้าเอ่ยว่าฉันจะลองดูไม่นานการอัดเสียงรอบใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นซุนเย่าหัวหลับตาลงมือขวาของเขาปิดหูฟังน้ำเสียงแหบพร่าเล็กน้อยหากไม่หวาดกลัวที่จะเอ่ยสองคำนั้นฉันคงไม่รู้ว่าฉันก็เสียใจ Sound Engineer อึ้งไปชั่วขณะสัมผัสได้ว่าบรรยากาศเศร้าโศกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก แววตาของหลินเยวียนกลับเป็นประกายขึ้นมาเล็กน้อย หากพรุ่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่ต้องการจับมือกันเหมือนออกเดินทางเสียงของซุนเย่าหัวแฝงความขื่นขมขึ้นมาบทเพลงนี้เป็นเพลงบัลลาดสุดคลาสสิกแต่เขากลับนึกถึงบทสนทนาที่ตนคุยกับรุ่นน้องเมื่อไม่กี่วันก่อนได้ ตนคิดอยากยอมแพ้กับดนตรีแล้วทว่ารุ่นน้องกลับโน้มน้าวให้เขาพยายามต่อไป ถ้าหากไม่มีคำยืนกรานของรุ่นน้องตนจะยังมายืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้ต่อหรือเปล่าซุนเย่าหัวไม่รู้เขาเพียงแต่รู้สึกเศร้าและไม่เต็มใจผู้หญิงคนที่เนื้อเพลงกล่าวถึงเหมือนกับตนและดนตรีเหลือเกินในเมื่ออ้อมกอดไม่อาจรั้งไว้ทำไมตอนจากกันเราถึงไม่ตักตวงความสุขร้องไห้ด้วยกันความรู้สึกทั้งหมดคล้ายกับซ่อนอยู่ในเนื้อเพลงเสียงของสุอุนอยเย่าหัวไม่สูงแต่ชั่วขณะนั้นกลับมีพลังกินใจผู้ชม10 ปีที่ผ่านฉันไม่รู้จักเธอเธอไม่ใช่ของฉันเราสองคนไม่ต่างกันเคียงข้างคนแปลกหน้าเฉกเช่นทุกวันค่อยๆเดินผ่านมุมถนนที่คุ้นเคย10 ปีที่ผ่านเราเป็นแค่เพื่อนกันซุนเย่าหัวขอบตาแดงระเรื่อเขาไม่รู้ว่าตนรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวความรักในเนื้อเพลงหรือเขากำลังจินตนาการว่าตนจะเป็นอย่างไรในอีก10 ปีข้างหน้าเมื่อเขาเลิกร้องเพลงไปเมื่อไม่กี่วันก่อนฉะนั้นจึงรู้สึกอ่อนไหวเหลือเกิน ตราบจนเป็นเพื่อนกับเทอมานานหลายปีถึงเข้าใจว่าน้ำตาที่รินไหลไม่ใช่เพื่อเธอไม่ใช่เพื่อเธอคนเดียวตอนจบของเนื้อเพลงทั้งสองพลาดพลั้งไปซุนเย่าหัวร้องเพลงมาจนถึงจุดที่ความรู้สึกแตกสลายหยดน้ำตาเอ่อท้นออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ยามที่เขาตั้งสติได้ทันใดนั้นก็เห็นเจ้าหน้าที่ในสตูดิโอยกนิ้วโป้งให้ ใช้ได้แล้วหลินเยวียนยิ้มพลางพยักหน้าให้เขาซุนเย่าหัวค่อยๆคลายกำปั้นที่เค้นแน่นมุมปากพยายามยกยิ้ม นี่คือความจริงใจใช่ไหมนะไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องราวความรักตลอดช่วงเวลา10 ปีเพียงเพื่อร้องเพลงไม่มีนักร้องคนไหนทำได้ถึงระดับนั้นหรอก ถ้าทำจริงๆธรรมชาติของเพลงจะเปลี่ยนไปสิ่งที่เรียกว่าความจริงใจเป็นเพียงการส่งความรู้สึกของตนผ่านบทเพลง ในอีกฝั่งหนึ่งของอารมณ์แท้จริงแล้วผู้หญิงเป็นเพียงสัญลักษณ์สัญลักษณ์นี้เป็นได้ทั้งผู้หญิงหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ตราบใดที่เราไม่ยินยอมพร้อมใจจะละทิ้งหรือยอมแพ้สิ่งที่ซุนเย่าหัวนึกถึงก็คือดนตรีเขาไม่รู้ว่าการส่งผ่านความรู้สึกเช่นนี้เหมือนกับการถ่ายโอนความรู้สึกในการแสดง ตัวอย่างเช่นยามที่นักแสดงอยากร้องไห้ขณะเข้าฉากถ้าหากร้องไห้ไม่ออกก็สามารถนึกถึงเรื่องราวอันเจ็บปวดมาถ่ายทอดความรู้สึกได้ และความตั้งใจของหลินเยวียนก็คือการทำให้ซุนเย่าหัวหาพลังของความรู้สึกเจอ ทว่าหลินเยวียนไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนหากให้เขาพูดให้ชัดการทำให้ซุนเย่าหัวนึกถึงเรื่องเศร้าสักเรื่องหนึ่งย่อมยากที่จะฝืน การชี้นำทางความรู้สึกเป็นธรรมชาติสักหน่อยย่อมมาดีกว่า ความจริงเป็นประจักษ์ว่าซุนเย่าหัวมีความรู้สึกและมีความรู้สึกที่หลากหลายไม่ว่าจะในทัศนะของนักร้องนักแสดงหรือแม้แต่ศิลปินในแขนงต่างๆอันที่จริงก็เป็นเรื่องที่ดี หลินเยวียนสามารถวิจารณ์อย่างยุติธรรมได้ว่าเขาร่วมงานกับซุนเย่าหัวมานานเพลง10 ปีเป็นผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดของซุนเย่าหัวตลอด2 ปีที่ผ่านมา ขอเพียงทำให้ตนซาบซึ้งได้ก็ย่อมทำให้สาธารณชนซาบซึ้งได้เช่นกัน ตอนที่357ปล่อยเพลงซุนเย่าหัวอัดเพลงกับอาจารย์เซี่ยแนอีกแล้วเหรออยู่ที่สตูดิโอหนึ่งนี่เองผมเห็นพวกเขาเดินไป ชั้นอื่นๆอย่างน้อยก็ต้องผลิตนักร้องแถวหน้าได้แล้วหนึ่งคนมีแค่แผนกประพันธ์เพลงชั้น9นี่แหละที่ยังไม่ได้นักร้องแถวหน้าแม้แต่คนเดียวแต่เซี่ยแนก็ยังไม่รีบยังเสียเวลากับซุนเย่าหัวอยู่อีกนั่นแหละ ใครจะไปรู้ว่าเซี่ยแนคิดอะไรตั้งใจเป็นเจียงขุยไปก็ได้แล้วเจียงขุยอยู่ใกล้กับการเป็นนักร้องแนวหน้ามากแล้ว อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่บริษัทใหญ่อย่างสตาร์ไลท์มากคนมากความเรื่องซุบซิบนินทาลับหลังนับว่าคึกคักมากทีเดียว โดยเฉพาะแต่ละชั้นของแผนกประพันธ์เพลงซึ่งช่วงนี้พวกเขาล้วนเพียรพยายามอย่างหนักเพื่อภารกิจเป็นนักร้องแถวหน้าที่บริษัทมอบหมายให้ตั้งแต่ช่วงต้นปีก็ย่อมติดตามสถานการณ์ผลงานของชั้น 9 การติดต่อสื่อสารของแต่ละชั้นนั้นไม่ได้ปิดกั้นทุกคนต่างรู้ว่าระดับความสำเร็จของผลงานของชั้น 9 นั้นแย่ที่สุด เมื่อเห็นว่าเวลาของปีนี้เหลืออยู่เพียงไม่กี่เดือนสุดท้ายแล้วแผนกประพันธ์เพลงชั้นอื่นๆต่างก็คาดเดาไปต่างๆนานาว่าสุดท้ายแล้วเซี่ยแนจะสามารถปั้นนักร้องแถวหน้าก่อนสิ้นปีนี้ได้หรือไม่ ดูจากสถานการณ์แล้วปีนี้ชั้น 9 คงปั้นนักร้องแถวหน้าไม่ได้เลยสักคน ถ้าในไม่กี่เดือนสุดท้ายเซี่ยแนปล่อยซุนเย่าหัวแล้วเลือกปั้นเจียงขุยฉันว่ายังพอมีความหวังเดือนกันยาถึงเดือนธันวาทั้งหมด4 เดือนในนั้นยังรวมไปถึงกลุ่มแห่งความตายในเดือนธันวาอีกผมว่ายากประเด็นคือตอนนี้บนชาร์ตเพลงใหม่ไม่ใช่แค่บริษัทอื่นๆพยายามออกแรงยังมีการแข่งขันภายในบริษัทอีกถึงอย่างไรแต่ละชั้นก็สู้กันเต็มที่ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่และขณะที่ในบริษัทกำลังถกเถียงกันอยู่นั้นในห้องพักผ่อนของศิลปินสตาร์ไลท์เจ้าอิงเกอร์เบ้ปากถ้าตอนนั้นอาจารย์เซี่ยแนเลือกฉันไปที่ชั้น9ก็สิ้นเรื่องทำเอาตอนนี้สถานการณ์เลยเถิดไปจนรับมือไม่ไหวแล้ว ผู้ช่วยแอบหัวเราะอาจารย์เซี่ยแนน่าจะกำลังเสียดายที่ตอนนั้นไม่เลือกคุณเดิมทีเจ้าอิงเกอร์เป็นหนึ่งในนักร้องที่ได้รับความสนใจมากที่สุดของบริษัทการได้เป็นนักร้องแถวหน้านั้นแน่เสียยิ่งกว่าแช่แป้ง เมื่อมีแรงผลักดันจากแผนกประพันธ์เพลงชั้น10เรื่องก็ยิ่งง่ายดายขึ้นตอนนี้เจ้าอิงเกอร์กลายเป็นนักร้องแถวหน้าอย่างสมศักดิ์ศรี เขาจะเสียดายไหมนะ จู่ๆเจ้าอิงเกอร์ก็นึกดีใจขึ้นมาเล็กน้อย ตอนนี้อาจารย์เซี่ยแนคงจะเห็นฉันอยู่ในสายตาแล้วสินะ ถ้าปีหน้าฉันขอเพลงจากเขาเขาจะตอบตกลงไหม ผู้ช่วย คุณพยายามมากขนาดนี้ก็เพื่อทำให้อยู่ในสายตาเซี่ยแนเนี่ยนะ มีอะไร เจ้าอิงเกอร์มองไปทางผู้ช่วย ผู้ช่วยกล่าวกลัวหัวเราะ ไม่มีอะไรค่ะฉันแค่กำลังคิดว่าทางชั้น9คงกดดันมากทีเดียว หึเจ้าอิงเกอร์แม่นเต็มเปี่ยม ถ้าตอนนั้นเขาเลือกฉันฉันก็ช่วยเขาทำภารกิจสำเร็จไปง่ายๆแล้วหลังจากนี้บริษัทมีแผนสร้างราชาราชินีเพลงอีก ครั้งหน้าเขาจะต้องเลือกฉันแน่ ผู้ช่วยงุนงง ทำไมต้องเป็นเซี่ยแนเลยคะแผนกประพันธ์เพลงชั้น10ไม่ดีเหรอ เจ้าอิงเกอร์ส่งเสียงขึ้นจมูก แน่นอนว่าชั้น10ก็ดีแต่ฉันชอบอาจารย์เซี่ยแนที่สุดไง ฉันชอบความรู้สึกเวลาได้รับความสนใจจากเขา ฉันอยากร้องเพลงที่เขาเขียน ผู้ช่วยคลี่ยิ้ม ทำไมคุณถึงชอบทำให้คนอื่นเข้าใจผิดล่ะคะ คงไม่ใช่เพราะคุณสนใจอาจารย์เซี่ยแนหรอกใช่ไหม ไม่ได้เข้าใจผิดฉันสนใจเขาจริงๆ เจ้าอิงเกอร์มองผู้ช่วยด้วยสายตาแปลกพิลึก หรือว่าเธอไม่สนใจเซี่ยแน ผู้ช่วยชะงักไป ถ้าคุณพูดแบบนี้ผู้หญิงในบริษัทยังไม่ต้องสนใจว่าพวกเขาโสดไหม จะมีสักกี่คนที่กล้าบอกว่าไม่อยากได้อาจารย์เซี่ยแนแต่ปัญหาคือคนเขาชอบเราหรือเปล่า เจ้าอิงเกอร์กัดริมฝีปาก เรื่องแบบนี้ถ้าไม่ลองจะรู้ได้ไง หลินเยวียนไม่ได้สวงรู้ถึงความคิดของเจ้าอิงเกอร์ แน่นอนว่าต่อให้รู้เขาก็คงไม่ได้ใส่ใจ เรื่องบางเรื่องเมื่อมีประสบการณ์มากขึ้นย่อมเคยชินขึ้นมา ส่วนการอัดเพลง10 ปีและช่วง post production ใช้เวลามากสักหน่อย ครั้นเพลงนี้เสร็จสมบูรณ์เวลาก็ล่วงเลยมาถึงช่วงปลายเดือนแล้ว และเนื่องจากช่วงเวลาในการผลิตนั้นเร่งรีบกว่าปกติ บริษัทจึงไม่โปรโมทมากมายนักเพลงนี้จึงถูกปล่อยออกสู่โลกออนไลน์อย่างเงียบเชียบในเที่ยงคืนแรกของเดือนกันยายน แรกเริ่มเดิมทีไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็นเพลงนี้ เดือนกันยายนไม่ใช่ฤดูกาลการแข่งขันอันดุเดือด แฟนเพลงที่อุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนเพื่อรอเพลงใหม่นั้นมีไม่มาก ส่วนทางสตาร์ไลท์หลายคนในแผนกประพันธ์เพลงให้ความสนใจกับเพลงใหม่ของซุนเย่าหัวมากทีเดียว บางคนโต้รุ่งรอคอยตามสัญชาตญาณ ช่วงเที่ยงคืนมาถึง ทันทีที่เพลงของซุนเย่าหัวเปิดตัว ในกลุ่มแชทของนักประพันธ์เพลงหลายกลุ่มก็พลันคึกคักขึ้นมา เที่ยงคืนแล้ว เพลงใหม่ของซุนเย่าหัวมาแล้ว ฮั่นแน่ฉันมาดูว่าเขาจะทำเพลงอาจารย์เซี่ยแนเสียเปล่าอีกไหม คาดการณ์ว่าเพลงดังคนไม่ดังตามเคย เพลงน่าจะไม่มีปัญหาถึงยังไงอาจารย์เซี่ยแนก็เป็นคนเขียน ผมแค่สงสัยว่าซุนเย่าหัวจะร้องออกมายังไง นี่คือคนที่เซี่ยแนเขียนไม่ขึ้น อัญประกาศเดียวอัญประกาศเดียว ขณะเดียวกัน เจ้าอิงเกอร์ซึ่งอยู่ในห้องนอนที่บ้าน ก็รีบดึงมาร์กหน้าออกเอื้อมมือไปคว้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบนเตียง เปิดแอปพลิเคชันฟังเพลงพลางสวมหูฟังอย่างคล่องแคล่วและแล้วเจ้าอิงเกอร์ก็หาเพลงใหม่ของซุนเย่าหัวเจอ ชื่อเพลง 10 ปี เนื้อร้อง เซี่ยแน ทำนอง เซี่ยแน ขับร้อง ซุนเย่าหัว เจ้าอิงเกอร์ขยับเมาส์อย่างรวดเร็ว คลิกเล่นเพลงจากนั้นวางหมอนไว้ด้านหลังศีรษะ เอนกายหลับตาลงอย่างสบาย สิ่งที่เธอตั้งตารอนั้นหาใช่เสียงของซุนเย่าหัว หากแต่เป็นท่วงทำนองของเซี่ยแน ท่ามกลางความมืดมิดยามหลับตาเสียงแหบพร่าของชายหนุ่มดังขึ้น ในน้ำเสียงระคนความขมขื่น หากไม่หวาดกลัวที่จะเอ่ยสองคำนั้น ฉันคงไม่รู้ว่าฉันก็เสียใจจะให้พูดอย่างไรสุดท้ายก็แยกจากกัน ซุนเย่าหัวร้องจริงเหรอเนี่ย เปลือกตาของเจ้าอิงเกอร์ที่ปิดสนิทลืมขึ้นทันใด ส่วนลึกของดวงตาฉายแววประหลาดใจ เสียงเพลงดังอย่างต่อเนื่องยังคงเป็นท่วงทำนองของท่อนเวิร์ดอันเนิบช้า หากพรุ่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่ต้องการจับมือกันเหมือนออกเดินทางมีบานประตูนับหมื่นพันสุดท้ายคงมีสักคนจากไป ท่ามกลางความสับสนเจ้าอิงเก้อคล้ายกับเห็นชายหญิงสองคนซึ่งเข้ากันไม่ได้ยืนอยู่บนถนนกว้างไร้ที่สิ้นสุด แสงสลัวจากไฟริมทางชวนเปล่าเปลี่ยวส่องสะท้อนให้เงาของพวกเขาทอดยาว ในเมื่ออ้อมกอดไม่อาจรั้งไว้ทำไมตอนจากกันเราถึงไม่ตักตวงความสุขร้องไห้ด้วยกัน ทั้งสองคนไม่อยากแยกจากกันแต่ก็ไม่อาจอยู่ด้วยกันได้ แต่บางสิ่งแหลกสลายไปแล้วจึงเหมือนกับสายลมยามเย็นที่พัดมาโดยไม่ทันตั้งตัว พวกเขาแยกจากกันผู้ชายไปทางซ้ายผู้หญิงไปทางขวาไม่มีใครหันหลังกลับมา ทันใดนั้นเสียงเพลงก็ดังขึ้นเป็นขั้นบันไดเสียงเพลงซึ่งดังกังวานในโสตประสาทระคนไปด้วยความอ่อนโยนอันโหดร้าย10 ปีที่ผ่านฉันไม่รู้จักเธอเธอไม่ใช่ของฉันเราสองคนไม่ต่างกันเคียงข้างคนแปลกหน้าเฉกเช่นทุกวันค่อยๆเดินผ่านมุมถนนที่คุ้นเคย10 ปีที่ผ่านเราเป็นแค่เพื่อนกันบนถนนยามค่ำคืนเวลาล่วงเลยมีบางสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงมีบางสิ่งที่ดูคล้ายกับไม่เปลี่ยนแปลง10 ปีผ่านไปเราเป็นเพื่อนกันยังทักทายกันดังเคยแต่ความอ่อนโยนในวันๆไม่มีเหตุผลให้โอบกอดกันอีกแล้วสุดท้ายคนรักต้องกลับไปเป็นเพื่อนกันเจ้าอิงเกอร์ค่อยๆลุกขึ้นนั่งและในกลุ่มแชทของสตาร์ไลท์บรรยากาศเงียบกริบไป10 นาทีเต็มๆถึงจะมีคนเขียนว่า เซี่ยเนยังคงเป็นเซี่ยเนคนเดิมหลังจากนั้นเขาก็เอ่ยเสริมขึ้นมาแต่ซุนเย่าหัวเหมือนจะไม่ใช่ซุนเย่าหัวคนเดิมแล้ว